ดีค่ะ มื้อนี้วันที่ซาวเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่คือบริเวณรอบข้างถนนสองข้างทาง ยามกลับมาจากโรงเรียน
ฝั่งนี้ก็เอ่อ สองข้างเริ่มจะเอ่อขึ้นแล้ว
บริเวณที่เราสิเดินทางไปและกลับสิมีสะพานอยู่สองสะพาน อันนี้คือสะพานแรกยามเรากลับ เลยไปก็สิมีขี้ตะโลก ขี้ดิน ขี้ตมจั่งซี้ ลักษณะสภาพเป็นมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม เพราะว่าฝนฟ้าดีเหลือเกินพี่น้อง นอกจากฝนตามพื้นที่แล้ว พื้นที่บริเวณนี้เรียกว่ากุดกว้าง ยังต้องรับน้ำจากแก่งละว้าที่ไหลมาจากจังหวัดชัยภูมิ เมื่อมีน้ำก็ต้องมีปลา พี่น้องมาเบิ่งน้ำไหลแรงแรง เป็นตาย้านตาย้านมาเบิ่งกัน
เสียงน้ำธรรมชาติเนี่ยค่ะ เสียงน้ำบ่กล้าไปใกล้ย้านมันตก ไหลมา นี่คือมวลน้ำส่วนหนึ่งที่มาจากชัยภูมิ อ่า ทางหัวสะพาน ไปเบิ่งทางมันไหลลง ไหลลง เพิ่นยกสะดุ้งนำ สอดมาทางนี้ เบิ่งเพิ่นยกสะดุ้ง ยกประมาณนี้ ปลาซิวหยัง ซิวแก้วติค่ะ
แม่นปลาซิวแก้วครับ
อ๋อ ได้ฮอดปลาเสือธงแม่นบ่ บ้านเจ้าเอิ้นปลาเสือธงบ่
แม่น
อ๋อ อยู่บ้านใดนี่ค่ะ
ก็บ้านแฮดนี่ล่ะมาแต่ไสหั่น
อืม <laughs> มาโรงเรียนบ้านโนนบรรศาสตร์
อืม
ได้ ได้ปลานี่ซุมื้อบ่ค่ะ หรือว่ามันแล้วแต่มื้อ
โอ้ยกะโดนๆมาเทื่อหนึ่งนี่เขาก็มาตั้งแต่ชัยนาทมื้อวานก็เลยมาเลาะเบิ่งนา
อ๋อปก ปกติได้ปลาหยัง
ก็นกนี่ก็ได้แต่ปลาซิวแก้วปลาปลาขับของปลาเสือทง
อ๋อ อ๋อ นึกว่าแม่นได้ปลาขาวน้อยซั้นเดะ
อืม คันปลาขาวน้อยนี่คือยามน้ำลง
อ๋อ
เดือนพุระ เดือนสิบเอ็ดสิบสองได้อ้ายได้ยี่พุระอันนี้
อืม
อันนี้มันตัวใหญ่สุดมานี่
ค่ะ
เนี่ยคัน
อ๋อ ยามน้ำขึ้นสิได้ปลาซิว
มันปลาซิวแก้วมันมีแต่หนีทางเทิงก็บ่มี
อ๋อ บริเวณนี้แม่นบ่ค่ะ
แม
เฉพาะบ่ริเวณนี้ยามน้ำขึ้นได้ปลาซิว
น ตะ ตะแกงละว่าก็บ่มีปลาเนี่ย
อ๋อ
ใหญ่ๆน่ะมันสิมีตั้งแต่ปลาซิวหางแดงขม
อ๋อ อันนี้ปลาซิวหยังนี่ปลาซิวแก้ว
ปลาซิวแก้วที่
มันบ่ขม
แมนที่ทางไอ้เขื่อนบุญรัตน์เขาไต่ไปขายขีดละเขาขายขีดละห้าสิบบาท
อ๋อ
เขาไปตากแห้งใส่แพ็คขาย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนใหญ่ก็ทำนี่
ค่ะปลาซิวแก้วหมดใหญ่ส่ำนี้
นี่ แมนนี่
ค่ะ หมดใหญ่ส่ำนี้
ก็ท่านก็ท่านก็บ่เอามันก็คือกันปลาขาวปลาแยงปลาพวกนั้นมันสิตัวใหญ่อยู่
อ๋อ อ
กันที่เอาน้อยๆจังซี่มันก็ขาไปพันปลา
ืม อืม ดีเนาะค่ะ
แม่นก็คือนี่ก็คือมันใหญ่สุดแล้วนี่
อ๋อ อ๋อ
เอาไป
โดนบ่หรือว่าสมควรนี่จั่งค่อยยก
ก็แล้วแต่ปลามีบ่มี
บ่หมายถึงว่าจั่งซี้แหมเรากะจั่งใด
นั่นแหละคันมันมีปลาก็คือยกตักยกตักว่างยกว่างยก
อ๋อ
ตาจังซี่เฮาก็รอจักหน่อย
อืม มาโดนไปนี่ค่ะ
โอ้ยอันมามันเอาสะดุ้งห่างลงพุ่นมันบ่มี
อ๋อ
เพราะว่าปลามันจังได๋
สะดุ้งห่างได้ตัวใหญ่ติค่ะ
ตาแล้วแต่ตาตาสี่เส้นห้าเส้นก็พี่แล้ว
อ๋อ ได้ปลาอิหยังสี่เซนห้าเซนอ๋อ
ผู้แนว หมดผู้แนวปลา
อ๋อ
อืม
ได้ปลาใหญ่ปลาน้อยขึ้นกับตาสะดุ้ง
แม่น
อ๋อค่ะ
คันตาสามเส้นห้าสี่เส้นห้าเส้นอันนี้ก็ไปยกเอาปลานิ่นเอาหยังทางปลาหน้าโพทางเขื่อนอุบลรัตน์ไปนั่น
อืม อ๋อค่ะ
เขื่อนอุบลรัตน์ไปเนี่ยมันก็เอาสะดุ้งห้าเส้นหกเส้นเจ็ดเส้น
อือฮึ อ๋อ
มันก็ได้ปลาปลานิ่นตัวละห้าขีดตัวละโลสองโลเขา
อ๋อ ค่ะ
ทางไง
ยกอีกแล้วค่ะ
ทางชัยภูมิทางไง
<chuckles> เออ
อุดรเขาเขาติเด่นดี
อ๋องวดนี้ได้ตัวหนึ่ง
แค่นั้น
อ๋อ
ทางนี้ของกระดิกเด่นนี่ละตะกี้ก็เด่นตั้งแห
อ๋อ อ๋อ เออ
เห็นทางไงนู่นไอ้ว่านู่นทางไงอุดรทางไง
โนนสะอาดบ่ค่ะ
โนนสะอาดกุมภาวะเพิ่นก็มา
อ๋อ อ๋อ มา มาเนี่ย
แมน
มายกสะดุ้งเนี่ย
แมน
เอาบ่แม่นแต่บ้านเราติ
บ่บ้านเฮานี่บ่ทันเขาทางนี้ล่ะ
อ๋อ ว่าแม่นคนบ้านเรา
ทางนี้ก็แม่นพูดอ่ะ
มาแต่อุดรว่าติ
ทางหนึ่งก็แม่นพูดอ่ะมาจากเกษตรสมบูรณ์พูดอ่ะ
เออ
มาจากภูเขียว
โอ้ที่ว่านั่งอยู่หั้นน่ะ
แต่
บ่แม่นคนบ้านเราแม่นบ่ค่ะซุมหาปลาอยู่หั้นน่ะ
โอ้ ก็ก็แม่นอยู่แต่ว่าหน้าเพิ่นมาเอานั่นคือน้ำลงเพิ่นสิมา
อ๋อ
เพิ่นเอาถังน้ำแข็งไอ้น้ำแข็งมัน
น้ำลงนี่คือ
แม่น
เดือน
เดือนน่ะอ่าพุ่นละเดือนนั้นพฤศจิกาธันวา
อ๋อ พฤศจิกา ธันวารอเบิ่ง
น้ำน้ำเกี่ยวเขา นั่นน่ะน้ำเขากำลังออกร่วงแก่น่ะ
อ๋อ อื ม ค่ะ
น้ำแห้งน่ะ
ค่ะ
น้ำลงตอนนั้นพวกปลา
นี่ก็ได้ความรู้เนาะค่ะ
ปลากระแยงปลาขาวอีไทยปลาน้อยน่ะมันสิใหญ่
อ๋อ
แต่ว่าทางแก่งละว้าก็เลยบอกนายกอยู่ว่าเพิ่นมาเอาที่แรกอะเพิ่นเอาไปคักโพดปลาขาวอีไทยน้อย
อืม อืม เออ ตอนนั้นเนาะ ที่ว่ามัน มันได้คักคักที่ว่าตอน
แม่น มันดำดำไปเลยน่ะเพิ่นยกจนบ่ขึ้น
ค่ะ หว่าง หว่างเดือนก่อน เพราะว่าได้ไป ได้ไปกวยหลานให้เพิ่นอยู่
ก็
เพิ่น
ก็เลยอัน
แพปลาอีขาวอีไทย
เลยบอกว่ากับนายกตะกอนตะพญมงพุ่นก็ว่า
ค่ะ
อันห้ามซะแต่ทะเลเขาก็ห้าม
เออ ดีเดะล่ะเนาะ
ฆ่าปลาน้อยมันก็ต่อไปมันก็สูญพันธุ์
อ
ตะกอนกับทางกุมภาวาก็ว่าปลาหลายแหละทุกมื้อนี้บ่มีเลยเพราะว่าฆ่าฆ่าปลาน้อยมันแล้วมันก็บ่มีตัวที่มาไข่
ื ม อืม
ไร้เรื่องสา
ค่ะ
เออมันก็สิฮู้ว่าจุดนั้นก็เลยทำสงวนก็มีแต่พวกนักศึกษาจากทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาก็มา
อ๋อ ค่ะ
เวลาน้ำลงก็เอามาสอนจากใต้ถนนขึ้นไปเททางเทิง
อ๋อ
เอาน้องเอาเอาน้องกลับหนอง
อือฮึ
โครงการเอาน้องกลับหนอง
เออนี่เป็นความรู้ใหม่เด้อค่ะ เพราะว่าบ่แม่นคนหาปลาเลยบ่รู้
โอ้ก็คือว่าผมืนี่ศึกษาหมดทุกอย่าง
อ ม อืม
ความรู้รอบตัวหาอยู่หากิน
พอดีมาพ้อปลาชาวบ้านเพิ่นหาอยู่หากิน
เออ
หากินโดยคำนึงสิ่งแวดล้อมเนาะ
เฮ็ดจั่งใด
สังคมรับผิดชอบต่อสังคม
แม่นเฮาเฮาจะกินเพื่อผลาญ
ค่ะ
กินเพื่ออนุรักษ์
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะขวางกับอยู่นี่ก็บ่ภาษาจักเทื่อ
อ๋อ บ่ค่ะ
เออเพิ่นว่าจั่งภาษาเออก็
เป็นเป็นคนบ้านแฮดโดยกำเนิดติ
เป็นคนกำแพงโดยกำเนิดแต่ว่าผมก็
ติรู้จักพ่อหนูบ่ อายุหลายปานใดแล้ว
ผมอะ
แม่น
เจ็ดสิบสามนี่
เจ็ดสิบสาม ต้องรู้จักพ่อหนูเดะนี่
ชื่อจั่งใด
พ่อใหญ่บุญจันทร์แหม
บุญจันทร์บ้านใด
พ่อใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านบ้านดงแหม แต่กี้เลาเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านดง พ่อใหญ่บุญจันทร์ เทพจันทร์แหม
โอ้บุญจันทร์เทศจันทร์จึงก็มาพ่อใหญ่สุขกันสุขิตา
ค่ะ ต่อมาพ่อใหญ่สุข สุขีตา พ่อใหญ่สุข สุขีตานี่เป็นผู้ช่วยเลา
อันผู้ ผู้เออ
ค่ะ นี่ก็เป็นวิถีบ้านบ้าน คือวิธีการยกสะดุ้งของชาวบ้านของเรานะคะ ได้ปลาซิวแก้วว่า มื้อนี้ก็สุดท้ายก็พามาเบิ่งยกสะดุ้ง ยกสะดุ้งนี่ยกบริเวณน้ำที่ว่ามันไหลค่อนข้างแรง นี่ปลาที่เพิ่นได้มื้อนี้ก็ปลาซิวแก้วก็เอาไปหมก ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง โชคดี อยู่ดีมีแรง ถูกหวยรวยเบอร์ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มี อย่าลืมกดติดตาม กดคอมเมนต์ กดแชร์ สวัสดี อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคน บ๊ายบายค่ะ